สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 871 ชะตาเทพ พลังฝ่ามือที่รับไปทำให้ร่างของราชาหมาป่าทิศเหนืองอและลอยออกไปราวกับกระสุนไปปะทะกับแท่นบูชายันที่แข็งแกร่ง เปรี้ยง สงครามวุ่นวายเมื่อ800 ปีก่อนยังไม่สามารถทำลายแท่นบูชายันได้เลยแต่ว่าเมื่อถูกร่างของราชาหมาป่าทิศเหนือปะทะเข้ามันกลับทลายลงมาจากภายในและยังมีหินขนาดใหญ่หลายก้อนร่วงลงมาและกลบร่างของราชาหมาป่าทิศเหนือเอาไว้ด้วย จางลั่วเฉินยืนอยู่บนพื้นผมยาวสีดำปลิวไปตามสายลม แววตาสงบนิ่งราวกับน้ำเขายกแขนขึ้นแล้วมองไปยังเพลิงเทพชำระล้างพร้อมกับกล่าวกับตัวเองว่า เพลิงเทพในร่างทำให้ความสามารถของข้าเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าจริงๆ เพลิงเทพชำระล้างความหมายของชื่อมันก็คือมีเพียงเทพเท่านั้นที่ควบคุมได้ไม่ใช่ของมนุษย์แต่ว่ามาจากแดนเทพที่ดูห่างไกลนั่น แน่นอนว่าพลังของเพลิงเทพชำระล้างก็ลึกล้ำมากและเปลี่ยนแปลงหลากหลายยากคาดเดา ไม่ใช่เพียงแค่พลังทำลายล้างที่เห็นภายนอกเท่านั้น แต่ยังมีอย่างอื่นอีกด้วย ตอนนี้เพลิงเทพชำระล้างกำลังขัดเกลาร่างของจางลั่วเฉิน มันเข้าไปในอวัยวะทั้ง5และเข้าไปในกระดูกเส้นเอ็น ขณะเดียวกันก็ปล่อยพลังมหาศาลออกมาด้านนอก และเพราะพลังสายนี้เองที่ทำให้จางลั่วเฉินสามารถแสดงพลังที่เหนือกว่าการฝึกฝนของตนเองหลายเท่าออกมาได้ เขาเอาชนะราชาหมาป่าทิศเหนือที่อยู่ในขั้นครึ่งเซียนขั้นที่5ด้วยการฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่9ของขั้นกรมัจฉา กระบวนวิธีการชำระล้างร่างกายด้วยเพลิงเทพชำระล้างนั้นก็คือเวลาที่ข้าห่างกับกฎวิถีเซียนใกล้มากพอดีเลยจะได้อาศัยโอกาสนี้ทำความเข้าใจกฎเวลา จางลั่วเฉินคิดในใจ กฎวิถีเซียนที่จางลั่วเฉินเข้าใจในตอนนี้เกือบถึง100แล้วสะสมได้แน่นหนามากขอแค่คืนนี้เขาสามารถเข้าใจกฎวิถีเซียนเวลาได้ก็จะมีโอกาสเลื่อนไปขั้นครึ่งเซียนในทีเดียวเลย เขาปิดตาทั้งสองลง จางลั่วเฉินเริ่มทำความเข้าใจรับรู้กฎกาลเวลาอย่างละเอียดเพื่อหาสัจธรรมที่แท้จริงของพลังแห่งกาลเวลา ตุ้ม ราชาหมาป่าทิศเหนือพุ่งออกมาจากภายในแท่นบูชายันใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นปากมีรอยเลือดติดอยู่เขาก้มหน้าลงมองไปที่บริเวณอกของตน และก็เห็นว่าเกราะทอง12ชั้นกลับหลอมละลายไปถึง10ชั้นและทิ้งรอยฝ่ามือเอาไว้อันหนึ่ง กลับเป็นเพลิงเทพชำระล้างจริงๆแม้ว่าเพลิงเทพชำระล้างจะร้ายกาจมากแต่ว่าจางลั่วเฉินก็ไม่สามารถควบคุมเพลิงเทพได้แล้วเปลวเพลิงก็ยังจางมากพลังที่แสดงออกมาได้นั้นมีจำกัด เพราะอย่างนี้ราชาหมาป่าทิศเหนือจึงไม่กลัวเพลิงเทพชำระล้างที่ทำให้เขากลัวจริงๆก็คือความเร็วที่น่ากลัวของจางลั่วเฉิน ความเร็วที่ผู้ฝึกฝนข้ามกรมัจฉาคนหนึ่งแสดงออกมากลับเร็วกว่าเขา นี่มันวิปริตไปได้จริงๆ เขตแดนวิญญาณเซียน ราชาหมาป่าทิศเหนือแผ่เขตแดนวิญญาณเซียนออกมาจึงกลายเป็นลูกบอลสีทองที่มีรัศมี100จ้างลูกหนึ่งครอบคลุมจางลั่วเฉินเอาไว้ภายใน ไปถึงครึ่งเซียนขั้น5วิญญาณเซียนที่แผ่ออกมาก็จะสามารถควบคุมหลิงซี่ฟ้าดินได้รัศมี900ลี้หลิงซี่ฟ้าดินเข้ามารวมกันไม่ขาดสายมันพุ่งเข้าไปในลูกบอลสีทอง และทำให้แรงดึงดูดในลูกบอลสีทองมีมากขึ้นเรื่อยๆ พลังสมาธิครึ่งหนึ่งของจางลั่วเฉินกำลังทำความเข้าใจกฎกาลเวลาอยู่ส่วนอีกครึ่งหนึ่งกลับกำลังใช้ในการครุ่นคิด เขตแดนเซียนที่แสดงออกมาสร้างความกดดันให้จางลั่วเฉินอย่างมากต่อให้จางลั่วเฉินใช้เขตแดนมิติออกมาความเร็วก็ยังต้องลดลงไปมากอยู่ดี สมกับเป็นผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติอยู่ภายในเขตแดนของครึ่งเซียนขั้นที่5กับยังคงสงบอยู่ได้อย่างนี้ ราชาหมาป่าทิศเหนือกล่าว ราชาหมาป่าทิศเหนือ การฝึกฝนของเจ้าข้าไม่ได้แต่ว่าการฝึกฝนของข้ากลับกำลังเลื่อนขั้นไป หาว่าข้าเป็นเจ้า ข้าจะรีบหนีไปทันที จางลั่วเฉินกล่าว เปิ่นหวังผ่านความเป็นความตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนถึงได้มีการฝึกฝนและบรรดาศักดิ์อย่างนี้และจะมาถูกประโยคเดียวของเจ้าทำให้ถอยไปได้อย่างไร ต่อให้เจ้าเลื่อนไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่10ของขั้นมังกรมัจฉาได้เกรงว่าก็ยังคงมีความต่างกับพึ่งเซียนขั้นที่5อยู่ระยะหนึ่งอยู่ดี ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เจ้ายังไม่ได้เลื่อนขึ้นไปด้วย ข้ามีเพลิงเทพชำระล้างอยู่แค่ไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่10ของข้ามังกรมัจฉาได้ก็สามารถฆ่าเจ้าได้แล้ว ราชาหมาป่าทิศเหนือไม่มีความหวาดกลัวและยิ้มเย็นออกมา หากว่าเจ้าสามารถไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่10ของขั้นมังกรมัจฉาได้เพลิงเทพชำระล้างก็จะหายไป เมื่อไม่มีมันเปิ่นหวังก็จะจัดการเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย สำหรับราชาหมาป่าทิศเหนือแล้วการฆ่าผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติที่กำลังเลื่อนไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่10ของข้ามังกรมัจฉา ไม่เพียงแต่จะเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่มากเท่านั้น แต่ยังทำให้เขามีชื่อเสียงไปทั่วทั้งแผ่นดินและถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์ด้วย ดังนั้นต่อให้ต้องพยายามสุดชีวิตก็ต้องฆ่าจางลั่วเฉินให้ได้ ราชาหมาป่าทิศเหนือยืนอยู่กลางลูกบอลสีทองมือทั้งสองกางออกปากก็ดูดไอปานเซียนเข้าออกทำให้ลูกบอลสีทองหมุนอย่างรวดเร็ว หินและผนังหินต่างก็ถูกพลังสายหนึ่งดูดเข้าไป พวกมันลอยขึ้นมาและหมุนวนไปรอบๆลูกบอล กระต่ายเกินข้าวสารพาลีมินลงไปไกลๆไม่อย่างนั้นแค่ปานเซียนที่ราชาหมาป่าทิศเหนือปล่อยออกมาก็สามารถกดทับนางจนตายได้แล้ว ลีมินมองไปยังลูกบอลสีทองกลางเมืองโบราณและกล่าวว่า จางลั่วเฉินยังไม่ถึงขั้นครึ่งเซียนกลับก้าวไปสู้กับราชาหมาป่าทิศเหนือเกรงว่าคงยากจะหนีหายนะพ้น
พูดจาเหลวไหลท่านเฉินมีฝีมือมากมาย ต่อให้สู้ราชาหมาป่าทิศเหนือไม่ได้ ก็สามารถถอยออกไปได้แน่
กระต่ายกลืนข้าวสารเองก็เครียดมากดวงตาสีแดงโลหิตทั้งสองจ้องไปยังสนามต่อสู้ไกลๆนั้นเขม็งแม้ว่ามันจะเชื่อมั่นในตัวของจางลั่วเฉินมากแต่ว่าราชาหมาป่าที่เหนือกับแข็งแกร่งเกินไป พลังที่แผ่ออกมาน่ากลัวมาก กลางลูกบอลสีทองราชาหมาป่าทิศเหนือยกมีดเสียนมงพระจันทร์ขึ้นอีกครั้งแล้วส่งปราณเซียนเข้าไป ทำให้มีดเซียนราวกับเป็นพระจันทร์ดวงหนึ่งฟันลงมาอย่างรวดเร็ว บนพื้นมือของจางลั่วเฉินมีกระบี่สีดำเล่มหนึ่งปรากฏขึ้น มันวาดเป็นวงกลมขนาดใหญ่และรวมกันเป็นตาสัญลักษณ์ไท่จีสีดำขาว กระบี่ที่สอง คมกระบี่หันลงไปด้านล่างและฟันอย่างรุนแรง ตูม มีดและกระบี่ปะทะกันเกิดขึ้นปานที่ทำให้ฟ้าดินต้องสั่นสะเทือนขึ้นมาสายหนึ่ง มันทำให้หินขนาดใหญ่และผาหินถูกตัดขาดและกลายเป็นฝุ่นผงไป รัศมีจันทร์เก้าดารา จากนั้นจางลั่วเฉินก็ลงมืออีกครั้งเขาใช้เพลงกระบี่รัศมีจันทร์เก้าดาราเพียงยุทธขั้นปีศาจระดับสูงออกมาและโจมตีไปที่ราชาหมาป่าทิศเหนือก่อน ชีบอะไร ราชาหมาป่าทิศเหนือเองก็ฟันมีดลงมาปะทะกับการโจมตีของจางลั่วเฉินอีกครั้ง และในตอนนี้เองในใจของจางลั่วเฉินกลับท่องออกมาว่า ปราณกระบี่แยกร่าง กระบี่โบราณเฉินหยวนที่แทงออกไปพันแยกออกเป็นสองในทันที หนึ่งในเงากระบี่ไปปะทะกับมีดเสียนมงพระจันทร์ส่วนอีกหนึ่งนั้นกลับโจมตีไปที่หน้าอกของราชาหมาป่าทิศเหนือพุ่งทะลุเกราะที่เหลืออีกสองชั้นไป เศษเหล็กของเกราะมีเลือดสดๆไหลออกมา ราชาหมาป่าทิศเหนือถอยไปอย่างรวดเร็ว มือก็กุมหน้าอกเอาไว้สายตาจับจ้องไปที่จางลั่วเฉินในใจไม่กล้าประมาทต่อไปอีก จางลั่วเฉินคนนี้เป็นอัจฉริยะจริงๆ เขาไม่เพียงแต่จะมีผนึกอักษรสวรรค์กาลเวลาและมิติเท่านั้นเขายังฝึกฝนวิถีกระบี่ไปจนถึงขั้นที่ยอดเยี่ยมมากขนาดนี้แล้วด้วย เพลิงเทพชำระล้างพลันสั่นไหวอย่างรุนแรง ร่างเนื้อของจางลั่วเฉินถูกชำระจนโปร่งใสราวกับเป็นอัญมณีสีแดง นั่นมัน กำลังเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่10ของการประกอบบัญชา เจ้าหยุดคิดจะไปถึงขั้นในตำนานนั่นได้เลยไปตายซะ ราชาหมาป่าทิศเหนือกระทืบเท้าลงไปบนพื้นเขาก็ต้นอักขระทั้งหมดในมีดเซียนมงพระจันทร์ขึ้นมาอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าและฟันลงไปอีกทางหนึ่งราชาว่านเซียงเองก็ชกจนเสี่ยวเฮยลอยออกไปจากนั้นก็ยกหอกทองแดงโจมตีไปที่หลังของจางเฉินพร้อมกับราชาหมาป่าทิศเหนือ และในตอนนี้เองภายในร่างของจางเฉินพลันมีเสียงระเบิดดังขึ้นราวกับว่าเลื่อนไปยังขั้นหนึ่งได้แล้วจากนั้นหลิงซี่ฟ้าดินรอบๆต่างก็สะเทือนอย่างรุนแรง ในทะเลปานของจางเฉินมีเพลิงเทพเล็กๆหนึ่งกลุ่มลอยอยู่ราวกับมีเงาร่างคนกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ในนั้น ในที่สุดจางเฉินก็ไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่10ของขั้นปรมัชฌาในตำนาน ชะตาเทพ เขาเปิดตาขึ้นแววตาทั้งสองมีแสงสว่างที่แข็งแกร่งแผ่ออกมา แสงกระบี่สว่าง กระบี่โบราณเฉินหยวนแทงออกไปและปะทะกับมีดเซียนมงประจันเข้าด้วยกัน จากนั้นจางลั่วเฉินก็หมุนข้อมือเพลิงเทพชำระล้างสายหนึ่งก็ลอยออกไปจากฝ่ามือไปรวมกับปลายกระบี่ เปรี้ยง ผิวของมีดเซียนมงพระจันทร์มีรอยแตกขึ้นมามากมายจากนั้นก็ระเบิดออกกลายเป็นเศษๆไป เศษเหล่านั้นต่างก็ถูกกระบี่โบราณเฉินหยวนดูดเข้าไปหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของมัน แสงกระบี่ยังคงพุ่งไปด้านหน้าเป็นพลังที่ทะลุทะลวงและรุนแรง มีเสียงดังอัก มันทะลุผ่านร่างของราชาหมาป่าทิศเหนือไป ราชาหมาป่าทิศเหนือเบิกตากว้าง พลังชีวิตในร่างไหลออกไปอย่างรวดเร็วปากก็กล่าวออกมาว่า เป็นไป ได้ยังไง จางลั่วเฉินดึงกระบี่กลับมาอย่างเร็วเขารับรู้ได้ถึงอันตรายจากด้านหลังจึงรีบก้าวไปทางขวาอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันราชาว่านเซียงก็แทงหอกยาวออกมาจนทะลุเงาร่างที่ยังเหลืออยู่ของจางลั่วเฉินแทงทะลุหน้าผากของราชาหมาป่าทิศเหนือจนทำให้หัวกะโหลกระเบิดทันที ราชาว่านเซียงหยุดเท้าลงและมองไปยังร่างของราชาหมาป่าทิศเหนือเขาชะงักไปแล้วกล่าวมาเสียงเย็นว่าเป็นเจ้าหนุ่มที่เจ้าเล่ห์จริงๆและในตอนที่ราชาว่านเซียงชะงักไปชั่วพริบตานั่นเองจางลั่วเฉินก็อาศัยความเร็วสูงสุดไปปรากฏตัวที่เหนือร่างของราชาว่านเซียงพร้อมกับฟันกระบี่โบราณเฉินหยวนลงไปสรรพสิ่งเป็นนิรันดร์ ราชาว่านเซียงเหมือนรับรู้ได้เขาหมุนข้อมือและยกหอกยาวขึ้นไปกันด้านบน ร่างใหญ่โตนั้นมีปราณเซียนสีดำพุ่งออกไปรวมกันเป็นเงาร่างคชสารขนาดใหญ่วนเวียนอยู่รอบหอกทองแดงยาวสี่ด้านเป็นลักเหมือนดาวล้อมเดือน เปรี้ยง กระบี่โบราณเฉินหยวนปะทะเข้ากับหอกทองแดงอันยาวและเงาคชสารขนาดใหญ่สี่ด้านก็พุ่งขึ้นไปด้านบนพร้อมกันกลายเป็นพลังที่ไร้ขีดจำกัดทำให้จางลั่วเฉินสะเทือนจนลอยออกไป จางลั่วเฉินกำกระบี่ไว้เขาลอยไปราวกับใบไม้และไปบนยอดของแท่นบูชายัญที่ผุพังเบาๆเขาไม่ได้บาดเจ็บ ราชาว่านเซียงคว้าหอกทองแดงในมือแล้วชี้ไปที่จางลั่วเฉินปากก็กล่าวเสียงเย็น จางลั่วเฉินเปิ้นหวังไม่ใช่ราชาหมาป่าทิศเหนือเจ้ายังห่างอีกไกล งั้นเหรอ แววตาของจางลั่วเฉินจ้องไปที่หอกทองแดงอันยาวนั่น ราชาว่านเซียงเองก็จ้องไปที่หอกทองแดงและก็พบว่ากลางหอกกลับมีรอยแตกปรากฏขึ้นจางๆรอยหนึ่ง แม้ว่ารอยแตกนี้จะไม่ถึงกับทำให้หอกพังลงแต่ว่ากลับทำให้อักขระภายในหอกขาด ต้องรู้ว่าอักขระในอาวุธเซียนนั้นช่วยเหลือค้ำจุนกันและยังมีความเกี่ยวข้องกันอย่างน่าอัศจรรย์ ต่อให้แตกไปเพียงเล็กน้อยก็ยังสามารถทำให้อาวุธเซียนอ่อนกำลังลงไปได้มาก เป็นกระบี่ที่ร้ายกาจมากหรือว่าจะเป็นกระบี่เทาเทียนของเซียนกระบี่สิเวนจี ราชาว่านเซิ่งสูดลมหายใจเข้าในใจก็คาดเดาอย่างนี้ ยังไงหอกทองแดงเทพสายฟ้าของเขาก็เป็นอาวุธเซียนที่ร้ายกาจมากอันหนึ่งนอกจากอาวุธเซียนพันอักขระแล้วยังจะมีอาวุธอะไรที่ทำอะไรมันได้อีกเหรอ ดังนั้นราชาว่านเซี่ยงจึงคิดไปถึงกระบี่เทาเทียนขึ้นในทันที แม้ว่ากระบี่โบราณเฉินหยวนจะร้ายกาจมากและสร้างขึ้นมาด้วยวัสดุพิเศษแต่ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างกระบี่เทาเทียน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ว้า ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน